My Kinda Sunday Vibe สัปดาห์นี้มาในธีมของ Mr. Man and Little Miss ค่ะ Mr. Man นะคะเป็นตัวการ์ตูนที่อยู่ในหนังสือเด็กค่ะ เป็นหนังสือฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะ โดยที่ตอนแรกเนี่ยจะ Mr. Man ก่อนค่ะมาในช่วงปี 70 นะคะ แล้วพอช่วงประมาณปี 80 นะก็จะมีตัวการ์ตูนใหม่ชื่อ Little Miss ออกมาค่ะ และด้วยความที่สีสันของน้องมีความแบบสดใสมากๆนะคะน้ำหวานก็รู้สึกมันช่างคุมโทนกับช่วงนี้ที่น้ำหวานต้องการสีปี๊ดป๊าดในการเขียน journal ของน้ำหวานค่ะน้ำหวานเริ่มต้นด้วยการเขียนฉากนะคะ ที่เป็นบ้านของเรา Mr. Men คือ Mr. Men เนี่ยมีหลายตัวมากเลยค่ะ แบบเป็น 10 10 ตัว Little Miss ก็เหมือนกันนะคะ คราวนี้เนี่ยจุดเด่นของบ้านของ Mr. Men เนี่ยคือมันเป็นความลายซ้อนลายค่ะ ลายดอกซ้อนลายตาราง ซ้อนเป็นลาย tiles อีกทีลายซ้อนลายจริงๆค่ะถ้าไม่มีส่วนไหนที่จะเป็นสีพื้นเลย หรืออันนี้อาจจะเป็นอิทธิพลทำให้น้ำหวานชอบอะไรที่มันดูรกๆตานะ ฉะนั้นมุมซ้ายบนนะคะ ก็จะเป็น wallpaper ที่เป็นลายดอกไม้ แล้วก็ผ้าม่านลายตารางถี่ๆส่วนมุมขวาล่างไม่แพ้กันนะคะ เป็นลายตารางแบบเหมือน tiles นะคะ และสีต้องกัดกันนะคะ ก็คือสีน้ำเงินปี๊ดๆคู่กันกับสีส้มแสดๆนะคะ จากนั้นก็ลงสีตัวละครที่น้ำหวานชอบที่สุดในซีรีส์นี้นะคะ คือ Mr. Happy ค่ะ และเพื่อเป็นการอวยพรวันเกิดให้ตัวเองด้วยว่าขอให้ข้าพเจ้านั้นมีความสุขนะจ๊ะ แบบ Mr. Happy จากนั้นนะคะก็ลงสีตัวสีแดงนะคะ คือ Mr. Strong ค่ะ เป็นการอวยพรตัวเองอีกแล้วนะคะ ว่าขอให้ข้าพเจ้านั้นแข็งแรง ปิดท้ายด้วย Mr. Tall นะคะ ซึ่ง character ของเขาคือเป็นคนตัวสูงใหญ่ค่ะน้ำหวานก็รู้สึกว่ามีความแบบว่า relate กันนิดนึงนะจ๊ะ เขียนทุกตัวละครเสร็จนะคะวาดรูปสายรุ้งแล้วก็ตัดเส้นค่ะ ในด้านของหัวข้อนะคะน้ำหวานใช้วาชิเทปแปะไปก่อนค่ะ แล้วก็เขียนทับนะคะ เนื้อหาการเทศวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของพระเยซูทรงเลี้ยงอาหารกับคน 4,000 คนด้วยขนมปัง 7 ก้อน ปกติแล้วเรื่องที่ฮิตมากๆค่ะ จะเป็นขนมปัง 5 ก้อนปลา 2 ตัวนะคะ แล้วก็คน 5,000 คน ซึ่งเหตุการณ์ขนมปัง 5 ก้อนปลา 2 ตัวเกิดขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยเรื่องนี้นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้ชี้ให้เห็นถึงทัศนคติของตัวละครต่างๆ ค่ะว่าทำไมเขาถึงปฏิบัติแบบนั้น แล้วตัวเราจะเรียนรู้อะไรกับทัศนคติของคนเหล่านั้นได้บ้าง ด้วยความที่มีหัวข้อย่อยหลายข้อนะคะน้ำหวานก็เลยเขียนเป็น topic ใหญ่ ๆ แบบนี้ เอาตัวละครของ Mr. Men and Little Miss แปะลงไปค่ะ ได้เห็นชัดๆ จริงๆ แล้วในหัวข้อทั้ง 5 หัวข้อเนี่ยค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่น้ำหวานขอยกมา 2 ประเด็นย่อยในคลิปนี้ค่ะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ที่ว่าเลี้ยงคน 5,000 คนกับ 4,000 คนเนี่ยคล้ายคลึงกันตรงที่ว่าพระเยซูทรงเทศนาในเวลายาวนาน แล้วคนก็เริ่มหิวกันจะปล่อยคนไปหาอาหาร มันก็ไม่ได้เพราะว่าโอ้โหแถวนั้นทุรกันดารมากๆเลย ในเหตุการณ์ครั้งที่1นะคะ พวกสาวกเขาก็รับรู้ว่าอุ๊ย คนไม่มีอาหารทานก็เลยมาบอกพระเยซูว่าทำไงดีต้องช่วยคนแล้วนะ แต่ในเหตุการณ์ครั้งที่2เนี่ยสาวกกลับไม่รู้เรื่องรู้ราวค่ะ คนที่สังเกตและเป็นห่วงคือตัวพระเยซูเอง ถามว่าทำไมมันเกิดแบบนี้ อาจารย์ก็ได้สอนว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่าเพราะคนกลุ่มที่2เนี่ยเป็นพวกชาวต่างชาติ และในความเชื่อของชาวยิวในยุคนั้นนะคะ คนต่างชาติคือไม่ใช่พวก เป็นพวกคนบาปคนป่าเถื่อน ไม่ควรจะคบหาเขาก็เลยดูไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ แต่พระเยซูนั้นได้บอกว่าพระองค์ทรงมาเพื่อคนทุกคนมันไม่มีความว่าพวกใครพวกมัน ทุกคนที่นับว่าเป็นมนุษย์ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ได้รับความรักจากพระเจ้าทันที ซึ่งตรงนี้เองอาจารย์ก็ได้ย้ำมากๆเลยค่ะว่าในสังคมตอนนี้มันจะมีคำว่า พวกคนนู้นพวกคนนี้ แล้วเมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่พวกเรา เราจะเริ่มมี bias ที่ไม่อยากจะช่วยเหลือเขา และนั่นเป็นท่าทีที่ไม่เหมาะสมเลยนะคะ เพราะว่าในความเชื่อคริสเตียนแล้วเนี่ยพระเจ้ารักเราทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ไม่ควรมีเงื่อนไขไปครอบผู้อื่นเช่นกัน อีกประเด็นน่าสนใจก็คือเหล่าสาวกนั้นได้มองเห็นเหตุการณ์ที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างไร นั่นก็คือเขาเห็นแต่ปัญหาค่ะ แล้วเขาก็กักขังตัวเองอยู่ในปัญหานั้นจนไม่เห็นทางออก ดร.เนทเคมนะคะ เป็นศาสตราจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้พูดถึงคำที่เรียกว่า negativity bias นั่นคือภาวะที่เรากักขังความคิดตัวเองให้อยู่แต่ในแง่ลบ จนเราไม่มีสมาธิทำอะไรเลยนะคะ เพราะเราเอาแต่กังวลถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วเอาแต่คิดว่ามันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นต่อไปแน่ๆเลย นั่นแล้วเนี่ยทัศนคติของเราต่อปัญหาที่เราเผชิญนะคะ มันก็เป็นการกำหนดอนาคตของเราภายหน้าพอสมควรเลยนะคะฉะนั้นเราควรทำอย่างไร อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้เราย้อนกลับไปถึงพระคุณหรือความดีความงามที่เราได้พบในอดีต และเราจะได้เห็นว่าเราได้ผ่านอุปสรรคในอดีต โดยความช่วยเหลือของพระเจ้ามามากขนาดไหน และสิ่งในอดีตเหล่านั้นก็จะเป็นกำลังใจทำให้เรามีความหวังใจในพระเจ้า แล้วเราจะสามารถมีกำลังเข้มแข็งเดินหน้าต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้เนื่องในโอกาสวันเกิดของตัวน้ำหวานเองนั้นน้ำหวานขออวยพรทุกๆคนนะคะ ให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างเต็มล้น ใครที่เจออุปสรรคอยู่ขอให้ทุกอย่างมันกระจ่างแจ้งนะคะ และขอทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองทุกคนค่ะ